เทนฮากยังเล็งตีเลมันเสริมกลางปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเทนฮากที่ก่อนหน้านี้ให้ความสนใจในการคว้าตัวยูริ ตีเลมันมิดฟิลด์ของทีมเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ สำหรับแมนยูเพิ่งเซ็นสัญญากับนักเตะไปสามรายทั้งลิซานโดร มาติเนสเซนเตอร์แบ็กคริสเตียน อีริกเซนมิดฟิลด์ตัวรุกและไทเรลมาลาเซียแบ็กซ้าย ล่าสุดยูริ ตีเลมันกลับมาเป็นที่สนใจสำหรับทีมแมนยูอีกครั้งในตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อรายงานระบุว่าเทนฮากยังต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ด โดยหนึ่งในนั้นคือตำแหน่งกองกลางที่จะมาแทนที่พอล ป็อกบาที่หมดสัญญาและออกจากทีมปีศาจแดงไปในช่วงซัมเมอร์ซึ่งยูริ ตีเลมันก็ตกเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่แมนยูสนใจโดยนักเตะชาวเบลเยียมรายนี้เข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญาที่ King Power Stadium และดูเหมือนว่าจิ้งจอกสยามจะขายเขาออกด้วยจำนวนเงินประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามตีเลมันที่ยังรับค่าเหนื่อยมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็มีความเชื่อมโยงกับการย้ายไป arsenal ในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันแต่เชื่อว่าแมนยูจะมีข้อเสนอที่ดีกว่าเพื่อมัดใจนักเตะรายนี้ได้ ด้านผลงานของนักเตะรายนี้ที่แม้จะมีอายุเพียง ยี่สิบห้า ปีแต่เขามีประสบการณ์มากมายตั้งแต่ระดับเยาวชนโดยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ นัดติดทีมชาติเบลเยียม ห้าสิบสอง นัดและการเล่นในตำแหน่งกองกลางที่โดดเด่นนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เทนฮากให้ความสำคัญกับนักเตะรายนี้เป็นอย่างมาก